สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ตะลอนทัวร์ ตะลอนธรรม สนทนากันกับทางท่านอาจารย์แห่งสันติอโศกและดิฉันกุธิดาชวนกุลนะคะนมัสการค่ะ
เจริญธรรม
มีคำถามมาถามอีกเช่นเคยนะคะท่านอาจารย์คะ เมื่ออายุ 40 เรียนสูงกับเรียนต่ำ มีบางคนบอกว่าเหมือนกันเหมือนกันจริงไหมคะท่านอาจารย์คะ
เขาบอกว่าคนเราจะเริ่มต้นชีวิตเมื่อตอนอายุ 40 เคยได้ยินแบบนี้นะฝรั่ง
อืม
อาตมาบอกว่าเราเริ่มต้นชีวิตตั้งแต่เกิดมานะ <laughs> หลังจากนั้นเราจะใช้ชีวิตแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับ คนดูแลเราสิ่งแวดล้อมเราเหมือนกันเนาะ ถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ สนใจใฝ่รู้เผลอๆเราก็จะเป็นนักปราชญ์มาตั้งแต่เล็กๆเลยทีเดียว
อืม
ถ้าเรา อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สนใจเรื่องทางเพศคุยเรื่องทางเพศ แล้วก็จะเป็นคนมักมากในกามตั้งแต่เล็กๆถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมของศาสนามันไปวัดไปวา
ค่ะ
อย่างอาตมาเนี่ยแม่จะชวนไปวัดบ่อย
อืม
แล้วก็แม่ก็จะแกงอาหารแกงกับข้าวไปสักอย่างหนึ่งตักแบ่งให้กับเจ้าโน้นเจ้านี้เจ้าโน้นเจ้านี้ก็ตักแบ่งมาให้แม่ สิ่งแวดล้อมแบบนี้มันก็กล่อมเกลาให้มาเป็นท่านจันทร์ณปัจจุบัน
อืม ค่ะ
คนที่สนใจใฝ่หนังสือ ชอบที่จะอ่านหนังสือเรียนหนังสือ ใฝ่หาความรู้แบบนักปราชญ์
อืม
อะไรประมาณนี้ เพราะนั้นคำถามของเธอที่ถามว่า
อายุ 40เรียนสูงกับเรียนต่ำเหมือนกันไหมคะ
ทบทวน คือจริงๆคำว่าเรียนเนี่ยปัจจุบันนี้อาตมาไม่ได้หมายความการเรียนแบบใน ห้องเรียนเสียทีเดียวอะ อาตมากลับมีความรู้สึกแบบนี้นะ การเรียนในห้องเรียนเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการศึกษา
อ
ขออนุญาตใช้คำพูดแบบนี้เลย
ืม ค่ะ
การเรียนในห้องเรียนเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการศึกษา อยากจะฟังทัศนะจากคู่สนทนาอาตมาด้วย
อืม
ขออนุญาตพูดเป็นครั้งที่3 การเรียนในห้องเรียนเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการศึกษา
ค่ะ <laughs> ก็เหมือนกับว่าเวลาเราอยู่ในห้องเรียนเนี่ยมันเหมือนถูกโปรแกรมเอาไว้แล้วว่าเราจะต้องเรียน1 2 3 4แต่มันทำให้บทวางเวลาในการที่เราจะไปศึกษาหาความรู้ในส่วนอื่นๆแบบนี้หรือเปล่าคะ
ช่วยถูกต้องเลยใช่เลย
อืม
ใช่ด้วย แต่ช่วยไม่ได้ถ้าเราต้องไปอยู่ในวงจร
แต่
ของระบบการศึกษาเอางี้คุณแอนสังเกตไหมเด็ก ที่ยังไม่เข้าสู่ระบบการศึกษาเนี่ยเด็ก ที่อยู่ในวัยเนสเซอรี่
ค่ะ
ความน่ารักของเด็กเนี่ยโอ้โหจะบานสะพรั่งเลยนะเมื่อดอกไม้บาน พอไปอยู่ในระบบอนุบาลก็ยังน่ารักอยู่
อืม
แต่พอขึ้นไปสู่ระบบประถม1ประถม2ประถม3ประถม4ประถม5ประถม6 จำนวนตัวเลขที่มากขึ้นคือความน่ารักที่ลดลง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 จนกระทั่งไปสู่ระดับมัธยม
อืม
แทบไปไม่เป็นเลย พอจบระดับมัธยมไปสู่การศึกษามหาวิทยาลัยเนี่ย
อืม
นอกจากไม่น่ารักแล้วอะ อย่างน่าเบื่อ น่าเอื่อมระอา
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็อยู่ที่เรื่องของการบริหารจัดการในด้านเวลาด้วยไหมคะท่านอาจารย์คือบางครอบครัวเนี่ยก็ยัดทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกไม่มีเวลาว่างเลยเรียนพิเศษนู่นนี่นั่นแต่ถ้าสมมุติเราแบ่งเวลาให้ลูกอย่างน้อยมันจะมีช่วงเวลาอื่นๆเขาก็จะมีคาบว่างมีอะไรต่างๆก็สามารถที่จะไปศึกษาหาข้อความรู้ในด้านอื่นๆได้ไหมคะ
คือถ้าคุณอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ต่อให้คุณจะจัดสรรอะไรให้ดี ให้เหมาะสมกับลูกของคุณเนี่ย แต่วงจรการศึกษาแบบประเทศไทยกำหนดมาเนี่ย มันก็ทำให้คุณโง่
อืม อ๋อ
ทำให้คุณไม่ฉลาด พูดก็พูดเถอะ
อืม
คำที่อาตมามักจะกล่าวแบบไม่เกรงใจนะ คือคำพูดว่ายิ่งเรียนยิ่งโตยิ่ง
โง่ โง่
เซ่อ
อ๋อ
ยิ่งเรียนยิ่งโง่ยิ่งโตยิ่งเซ่อ เราจะพบว่าทำไมเด็กที่เรียน
อ๋อ
มาก จนจบออกมาในระดับอะไรก็แล้วแต่
อืม
ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าปริญญาตรีเป็นอย่างน้อย
ใช่ค่ะ
ทำไมเด็กเหล่านี้ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต
เออจริง
ทำไมเข้ากับคนไม่ค่อยได้
ใช่
ทำไมทำงานไม่ค่อยเป็น
ถึงได้มีความรู้ว่าเอ๊ยถึงได้มีคำกล่าวว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดใช่ไหมคะ
นั้นยังพอทำเนานะแต่บางคนความรู้ท่วมตัวเอาหัวไม่รอด ยิงตัวตายยิงหัว
โอ
แล้วก็ยิงคนในครอบครัวอีกด้วย
้ โอ้
อาตมาจะบอกตรงๆนะว่า ชีวิตของมนุษย์เราเนี่ย ถ้าเป็นชีวิตที่ มุ่งเรียนใฝ่เรียนจริงๆเนี่ยไม่ต้องอื่นไกลอย่างอาตมาเนี่ยอาตมาเป็นคนใฝ่เรียน
ค่ะ
แต่อาตมาจบการศึกษาแค่ถ้าเทียบปัจจุบันก็แค่ม.4
อ๋อ
แต่ถ้าเทียบปัจจุบันนะ เดิมทีเรียกว่ามศ.3 แต่แอนทราบไหมอาตมาไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองโง่กว่าด็อกเตอร์
อ๋อ ค่ะเพราะว่าท่านจันทร์ใฝ่หาความรู้อยู่เสมอใช่ไหมคะ
ไม่ คืออาตมาไม่รู้สึกว่าตัวเองด้อยเมื่ออยู่กับด็อกเตอร์ คนที่เขาเรียนระดับสูงสุดในระบบการศึกษานะ
ค่ะ
แล้วบางทีมีความรู้สึกว่าด็อกเตอร์โง่ด้วยซ้ำไปขอโทษนะ
อืม
อาตมารู้สึกแบบนั้นจริงๆใช่
ก็มีหลายคนค่ะ
เพราะฉะนั้นอาตมาเรียนโดยที่อาตมาเรียนกับชีวิตจริง
อืม
อาตมาเรียนกับธรรมะ
อืม
อาตมาเรียนกับผัสสะตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบอารมณ์
อือฮึ ค่ะ
อ่านจิตอ่านใจก่อนใดอื่นจิตตื้นจิตลึกควรศึกษาอยากรู้เลิศล้ำอ่านตำราอยากมีปัญญาให้อ่านใจ เพราะนั้นถามว่าคนเราจะมีชีวิตเริ่มต้นตอนอายุ
อืม
40 เนี่ยอาตมาว่าเป็นคำพูดที่ฟังได้แต่เชื่อไม่ได้
อืม
ถ้าจะให้เชื่อได้เนี่ยคนเรามีชีวิตเริ่มต้นทุกวัน
อืม
สตาร์ทขึ้นมาลืมตาตอนเช้าเนี่ยชีวิตของฉันเริ่มขึ้นแล้ว ฉันจะมีชีวิตที่เขาเรียกว่ามีชีวิตจิตสะอาดดุจหยาดอรุณ
ค่ะ
ฟังแล้วซาบซึ้งไหมหยาดอรุณเนี่ย
อืม ค่ะ
นั่นแหละ
ก็คือหยาดฝนหรือเปล่าคะหยาดอรุณ
หยาด อรุณอรุณแปลว่ายามเช้า
อ๋อ
หยาดอรุณหมายความว่า
น้ำค้างยามเช้าอย่างเงี้ยเหรอคะ
หยาดน้ำค้างยามเช้า
อ๋อ
มีความสดชื่นแจ่มใส มีความสุขและมีชีวิตชีวา
อืม
แล้วก็ตอนเย็นๆก็ก่อน ตะวันจะลับฟ้า ก่อนสิ้นแสงตะวัน เราก็มาทบทวนชีวิตของตนเองในแต่ละวันแต่ละวันของชีวิต ยามเช้าของเราก็หยาดอรุณ
อืม
ยามเย็นของเราก็ก่อนสิ้นแสงตะวัน
อืม
คือผู้ฉลาดอย่างแท้จริงเนี่ยจะมีชีวิตอยู่กับความยินดีที่จะแสวงหาความรู้
อา
ความดีความสุขความสงบความรู้ความดีความงามหรือความจริงความดีความงาม สามอย่างเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเรา
อืม
แสวงหาได้ทุกวันเนี่ย
อืม
ชีวิตเราก็เริ่มต้นใหม่ทุกวัน
อืมเพราะจะเห็นว่าหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จที่เขาอยู่ในต่างประเทศเนี่ยก็หลายคนก็ไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษาหรือว่าออกมาก่อนถูกไหมคะ
คุณไปดูบิลเกตได้ไหม
อืม
คุณไปดูแม้กระทั่ง
Steve Jobs
สตีฟจ็อบส์เห็นไหม
อืม
เขาเหล่านี้ คนเป็นคนนอกระบบการศึกษาแทบทั้งนั้นเลย ถ้าบิลเกตยังอยู่ในระบบการศึกษาจะเป็นบิลเกตแบบนี้ไหม
อืม
สตีฟจ็อบส์ถ้าอยู่ในระบบการศึกษาจะเป็นสตีฟจ็อบส์แบบนี้ไหม
อืม
แล้วแม้ที่สุดเนี่ยไปถามเจ้าสัวเจริญนะ
โอ้
ถ้าท่านอยู่ในระบบการศึกษาขอโทษเจ้าเสือซีพีธนินนะเห็นไหม
อา
ถามเจริญก็ได้ตอนนี้ท่านนั่งรถเข็นแล้ว เจ้าสัวซีพีลองไปถามดูที่พูดชิ้นนี้ไม่ได้แปลว่าอาตมาเห็นดีเห็นด้วยกับท่านนะแต่หมายความว่าการที่ท่านสร้างฐานะของท่านขึ้นมาได้เนี่ย
อ๋อ ค่ะ ก็ไม่ได้อยู่ภายใต้ระบบการศึกษา
ถ้าอยู่ระบบการศึกษาท่านจะไม่ได้เป็นอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้จะถูกบอนไซหมด
อืมแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สนับสนุนให้ทุกๆคนอยู่ในระบบการศึกษานะคะเพียงแต่ว่าอยากที่จะให้หาเวลาในการหาความรู้เพิ่มเติมถูกต้องไหมคะท่านอาจารย์คะ
เดี๋ยวอาตมาจะมีเรื่องเล่าเรื่องต้นโพในกระถางบอนไซ จะเป็นคำตอบต่อคำถามนี้ได้เป็นอย่างดี
อืม โอเคค่ะ
next time.
นมัสการค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ